ออฟโรดสายลุยสุดคุ้มในราคาประหยัดนะครับในงบ 300,000 บาท สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับมากับสายฝนที่โปรยปลายนะครับในวันที่ 30 สิงหาคม 2563 นะครับวันนี้มากับรถคันนี้เลยนะที่ผมอยากจะนำเสนอเพื่อนๆเพราะเป็นรถออฟโรดนะครับที่ราคาสุดคุ้มค่านะครับออฟโรดสายลุยสุดคุ้มในราคาประหยัดนะครับในงบ 300,000 บาทเพิ่งมาถึงนะฮะเพิ่งล้างสีข้างนอกเสร็จแต่ยังไม่ได้ล้างเครื่องนะฮะเดี๋ยวพามาดูเลยว่าคันนี้มีอะไรดีบ้างนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็น Toyota Hilux Sport Cruiser เครื่องยนต์ 1KZ 116 แรงม้านะครับไทเกอร์มีทั้งหมดนะครับที่ออกมาตอนแรกคือ 5L 3000 cc แล้วก็ 5LE นะ EFI ใส่ขึ้นมานะครับในบล็อกแรกนะฮะตัวต่อมาคือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2KD นะครับแล้วก็ 3KD เครื่อง 3,000 แล้วก็อีกตัวนี้นะครับสำหรับตัวไทเกอร์เจ้าเสือน้อยตัวนี้นะครับตัวแรงสุดเขาก็คือเครื่อง 1KD นะครับเครื่องตัวนี้ torque ดีแรงบิดดีอัตราเร่งดีต้องบอกว่านะครับ 1KZ ตัวนี้ อัตราเร่งดีกว่า 1KD 3,000 cc เหมือนกันนะครับแต่ตีนปลายนะครับหรือว่า อัตราการบริโภคน้ำมันผมมองว่าตัวนี้ เร่งดีกินเยอะกว่า 1KD นะครับ 3,000 นะครับเร่งอาจจะสู้ไม่ได้แต่ตีนปลายไหลกว่าและก็ประหยัดน้ำมันกว่านะครับ 1KD ก็น่าจะประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตรตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 8 กิโลเมตรต่อลิตรเพราะฉะนั้นการบริโภคน้ำมันเขาจะเยอะกว่าแต่เขาได้มาพร้อมกับแรงบิดนะครับอัตราเร่งเพราะฉะนั้นใช้ในงานสวนในงานที่ลุยในงานที่บุกและเครื่องตัวนี้ทนมากเพราะเขาใส่ในพาโดเขาใส่ในหลายตัวนะครับซึ่ง KD ก็เช่นกันใส่ในหลายตัวในพาโดในตัวใหญ่เขาเหมือนกันนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่าถ้าซื้อไปต้องทำอะไรบ้างนะครับกันชนหน้านะครับต้องมาการเก็บสีนิดนึงนะครับกันชนหน้ารุ่นนี้นะครับได้มาคือได้กันชนหน้าได้ side rail นะครับกันบันไดข้างที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็กันชนหลังเพราะรถกลุ่มนี้นะครับรถชุดนี้ผมมีทั้งหมดอยู่ 3 คันนะครับได้มาจากซาฟารีนะในที่สวนสัตว์ที่สุราษฎร์ธานีเขารับนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นเองรถกลุ่มนี้แต่งมาเรียบร้อยนะครับท่านก็จะประหยัดกันชนหน้ากันชนหลัง side rail ถ้าของไอรอนแมนที่ผมขายอยู่ก็ต้องมีประมาณ 5-6 หมื่นเห็นไหมสิ่งที่ได้คุ้มมาคือได้ของแต่งมาแล้ว 5-6 หมื่นแล้วขาดวินไฟฟ้าครับรอกไฟฟ้าก็อยู่ประมาณ 25,000 บาทก็ถือว่าได้รอกไฟฟ้าไปใช้ได้แล้วสามารถลุยได้เลยนะครับคันนี้นะครับต้องมาเก็บสีกันชนหน้านะครับต้องมาเก็บสีฝากระโปรงนะฝากระโปรงฮะแลกเกอร์ก็จะด้านๆหน่อยรวมไปถึงหลังคานะครับแต่ถ้าเปิดดูแล้วนะครับ ถ้าเปิดดูแล้วผมจะพาดูนะครับห้องเครื่อง คานหน้าเดิมนะฮะคานหน้าไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ 134A น้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับน้ำยาแอร์ตัวใหม่ในสมัยนั้นนะครับยังอยู่ โลโก้โตโยต้านะครับตะเข็บฝากระโปรงทุกอย่างเดิมหมดนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ถือว่าสภาพเรียบร้อยเลยทีเดียวเพจนะครับ February นะฮะ02นะฮะกุมภา02 เครื่องยนต์ 1KZ ตัวนี้มีซีลฝาครอบวาล์วนะมีซึมหน่อยแต่จัดการเก็บงานให้นะครับซีลฝาครอบวาล์วสายพาน timing ของเหลวกรองทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดหม้อน้ำยังเดิมจากโรงงานเลยนี่คือข้อดีของไทเกอร์คันนี้นะครับ มาถึงด้าน ยางแล้วกันนะครับ ยางเป็นแม็กซิสนะครับแม็กซิสบราโวปี 2017 นะครับก็ถือว่าสภาพยังใช้งานได้ดีอยู่ประมาณ 80% นะครับภายในนะครับภายในคันนี้เป็นเบาะหุ้มมานะครับหุ้มเบาะไวนิลมานะฮะซึ่งจริงๆตามสเปค standard เขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับเดี๋ยวผมดูว่าถ้าเบาะหนังแท้เองนะฮะข้างในยังดูดีอยู่เดี๋ยวผมเอาเบาะหนังแท้ซ่อมเป็น standard เขาจะดูดีกว่าพวงมาลัยหัวเกียร์นะครับก็ถือว่ามีตำหนิตามอายุเขาเพราะรถเขาปี 2002 นะครับ15 ปีแล้วนะครับก็ต้องไมล์ก็ประมาณมีรุ่นนี้ประมาณ 300,000 บวกลบสำหรับเลขไมล์นี่คือเรื่องปกตินะครับถ้าดูแลรักษาดีผมว่า 5-6 แสนกิโลเป็นเรื่องปกติหรือบางคันที่ดูแลรักษาดี1 ล้านกิโลก็ใช้ได้นะครับกระจกไฟฟ้า4 บานนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับมีครบหมดนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับด้านหลังก็ หุ้มหนังมาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวดูข้างในถ้าดูดีอยู่ก็จะเก็บงานใหม่นะครับถอดออกแล้วของเดิมใส่ผ้าหลังคานะครับคันนี้ผ้าหลังคายังดูดีถ้าผมฟอกแล้วจะสวยกว่านี้อีกเยอะนะครับสำหรับผ้าหลังคา กาบล้อนะครับก็ต้องไปเก็บสีอีกหน่อยนะครับตัวนี้ซิลิโคนเขายิงมาจริงๆมันมียางรองนะยางรองกาบข้างนะครับเปลี่ยนใหม่ก็จะดูดีนะครับเพราะฉะนั้นเองทำสีตรงนี้นะครับเพิ่มเติมเข้าไปกันชนหลังมีเรียบร้อยนะฮะ กันชนหลังนะครับ สติกเกอร์นะครับ Toyota 4 ABS Airbag รวมไปถึงนะครับ G นะครับ 1KZ Turbo สติกเกอร์ เดิมๆจากโรงงานเพราะฉะนั้นเองคันนี้แสดงให้เห็นว่านะครับฝาท้ายยังไม่เคยทำสีนะฮะส่วนกระบะด้านข้างนะครับกาบล้อก็มีรอยนะครับเดี๋ยวเก็บใส่ฝาครอบล้อเรียบร้อยสติกเกอร์ส่วนใหญ่เดิมๆยังอยู่นะครับมีรอยขูดขีดบ้างอยู่ประตูหน้าซ้ายนะครับเดี๋ยวขัดสีมานะครับแล้วก็เคาะ แต่ไหนไม่เรียบร้อยนะครับจะเก็บให้สมบูรณ์เลยบางคนหน้าซ้ายก็ต้องเก็บสีนี่คือรถที่เข้ามาใหม่ๆแต่อยากให้เพื่อน ได้เห็นได้ดูในงบผมมองว่า 300,000 บาทที่ซื้อรถกลุ่มนี้นะครับไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมเพราะอะไรไม่เรียบร้อยสีสันระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างยางของเหลวทุกอย่างผมเช็คให้หมด ซื้อไปแล้วใช้งานได้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผมมองว่ารถกลุ่มนี้นะครับเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับ Tiger D4D Tiger Sport Cruiser นะครับ 200,000 กว่าบาทถึง 300,000 เป็นรถที่คุ้มค่านะครับถ้ายางมันด้อยเหมือนคันที่ ก่อนเนี้ยเปลี่ยนยางผมเพิ่งเปลี่ยนมาหมดไป 18,000 บาท นะครับถ้าระบบคลัตช์ระบบแผ่นกดคลัตช์ระบบส่งกำลังไม่ดีก็หมดไปอีกนะฮะเป็นหมื่นเหมือนกัน ยิ่งถ้าสำคัญถ้าเครื่องยนต์ไม่ดีแล้วด้วยนะครับใช้งานมาเยอะหรือว่าการดูแลรักษาไม่ดีอาจจะหมดไปประมาณ 4-5 หมื่นเพราะฉะนั้นบางคันเองอาจจะต้องเสียงบในการพัฒนาปรับปรุงสภาพ 100,000 บาทแต่สำหรับซื้อที่นี่นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ จัดการให้เรียบร้อยอะไรไม่เรียบร้อยเช็คให้ใหม่หมดนะครับถ้าสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ 084-777-6699 ส่งรถให้เพื่อนๆได้ทั่วประเทศไทยนะครับส่งไปถึงแล้วนะครับให้ช่างดูให้ศูนย์ดูนะครับว่ารถสภาพที่ส่งไปเหมือนที่คุยกันไหมตำหนิต่างๆจุดต่างๆที่ผมเห็นจะแจ้งเพื่อนๆให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นซื้อไปไม่ต้องวัดดวงซื้อไปใช้ได้เลยนะครับในงบ 250,000 ถึง 300,000 บาทผมมีอยู่ทั้งหมด4คันนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะหรือกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเวลามีคันไหนเข้ามาใหม่ที่ผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับคันไหนมาปุ๊บท่านก็จะได้เห็นก่อนใครท่านก็ยกหูหาเลยนะครับ 084-777-6699 เปิดบริการทุกวันนะครับถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็มีสาขาที่รังสิตนะครับดูรถและก็รับรถที่โน่นได้เลยนะครับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ